I love cheese.
เอ้ยเบออเดอร์ที่หนึ่งไอ้ รอมีอะไร สวัสดีครับ ผมมาจากโรดิเทคทีฟกรมนักสืบเอกชนครับ ตอนนี้ไม่ทราบว่าคุณว่างหรือเปล่าครับ ตอนนี้เหรอทำกับข้าวอยู่ อ่ะวางแล้วมีอะไร มีคนเรียกคุณไปสืบคดีครับ แล้วทำไมไม่ไปเอาเขาจะจ้างคุณครับ ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก สวัสดีเคียในที่สุดเราก็ได้เจอกันนะเคียดิฉันชื่อว่ารูซีเป็นหัวหน้าของโรดีเทคทีฟเคียขอบคุณที่เข้าร่วมโรดีเทคทีฟนะเคียเราดีใจมากเลยที่คุณเข้ามาช่วยพวกเรา ก็คุณจ้างผมมาดิ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเคียวันนี้เรามีคดีของโรงแรมเมวาด้าเคียคุณลิลลี่สมิธถูกพบว่าเป็นศพอยู่ในโรงแรมอยู่ในห้องของเธอเอง ไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะเช้า งานของคุณก็คือ ไปหามาว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณสมิธ แล้วผู้ต้องสงสัยอ่ะ เรามี 3 ผู้ต้องสงสัยที่อาจจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ผู้ต้องสงสัยคนแรกชื่อเคที่โจนส์เป็นเพื่อนของคุณสมิธ ผู้ต้องสงสัยคนที่ 2 ชื่ออัลเบิร์ตฮอลล์เป็นเจ้าของโรงแรมเมวาด้า และผู้ต้องสงสัยคนที่ 3 ชื่อโรเรนดาวิส เป็นแขกของโรงแรมเมวาด้าเคแล้วข้อมูลผู้ต้องสงสัยมีแค่นี้อ่ะ ไว้ค่อยไปหาข้อมูลพวกผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมทีหลังนะเคเอาเลยเคตอนนี้เชิญคุณใส่หัวไปเริ่มการสืบสวนได้เลยเค โอ้โอ้โอ้ โรงแรมวะเนี่ยไม่รกร้างจังเลย โอ้นั่นคงจะเป็นทางเข้า <coughs> สวัสดีครับ ผมมาจากนักสืบเอกชน เอกชน เอกชน อ๋อต้องเปิดอ๋อเป็นกระจก <coughs> สวัสดีครับ มีคนอยู่ที่โรงแรมนี้หรือเปล่า โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมเมวาดาผมชื่อว่าอันเบิร์ตมีอะไรให้ผมช่วยไหมสวัสดีครับคุณอันเบิร์ตเรามาจากโร detective ผมมานี่เพื่อมาสืบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณสมิธอ๋อได้สิแต่ฉันรู้ไม่มากนะเรื่องเนี้ยงั้นพอจะบอกผมเท่าที่คุณรู้ได้ไหม ก็คุณสมิธแชร์ห้องกับเพื่อนของเธอคุณโจนส์คุณสมิธและคุณโจนส์เดินสำรวจโรงแรมบ่อยมากในตอนกลางคืนน่ะผมดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นคุณโจนส์สำรวจโรงแรมตอนกลางคืนเหมือนเดิมโดยที่ไม่มีคุณสมิธโอ้ขอบคุณมากครับคุณอันเบิร์ตไว้ผมจะกลับมาหลังจากได้ข้อมูลเพิ่มนะแล้วก็คุณคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะผมเหรอผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะจะบ้าไปแล้ว <coughs> ถ้าคุณจะถามอะไรอีกผมจะอยู่ตรงนี้นะ สำรวจโรงแรมด้วยกันตลอดแต่คืนสุดท้ายกลับไปคนเดียวนี่สิเห็นว่าต้องไปเจอเพื่อนของลิลลี่หน่อยแล้วอันนี้อะไรโน้ตเหรอโน้ตจากนักสืบหมายเลข5ปี 1945 หลังจากที่ทำการสืบสวนโรงแรมเมวาดาแล้วเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวเราจึงยังไม่ค้นพบขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่เฮ้ยจะบอกว่าโรงแรมนี้มีสมบัติเหรอและดูเหมือนว่าประชาชนก็จะพยายามหาสมบัติเหมือนกันแต่บางคนก็มีเรื่องแจ้งมาว่ามีสิ่งเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นในโรงแรมนี้อย่าบอกนะว่าโรงแรมนี้มีสมบัติแล้วก็มีผีด้วย แต่ถ้าคนจะฆ่ากันเรื่องสมบัติมันก็พอเป็นไปได้นะเอาละนี่อะไรหลักฐานต้องหา4 ชิ้นเหรอ อันนี้ใช่ป่ะ กรประตูแล้วประตูที่ไม่มีกร ว้าว สำรวจก่อนแล้วค่อยไปแล้วกันมีอะไรที่เราพลาดไปหรือเปล่า กุญแจห้องเอาล่ะไขห้องไหนได้บ้างบานเนี่ย ไง ได้อีกบานหนึ่งอะ ไงว่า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 งคงจะเปิดได้แค่บานนี้แหละมั้ง โอ้ มืดจังเลยอะ ฮัลโหลครับชั้น2น่าจะเป็นโซนห้องพัก โรงแรมมันมีผี โอ้ไม่มี ตะกี้น่าจะเกิดจากการหักเหของแสงผีเผลออะไรมีที่ไหนผมเชื่อในหลักการวิทยาศาสตร์ไอ้ฮัลโหลเพื่อนลิลลี่เปล่าโอ้สวัสดีเคียฉันชื่อว่าเคที่เป็นเพื่อนของลิลลี่สวัสดีครับคุณเคที่ผมขอถามอะไรคุณสัก 2-3 ข้อได้ไหมโอ้ได้เลยเคียถามอะไรก็ได้เลยเคียหวังว่าคุณจะหาเจอว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอโอเคมันจริงหรือเปล่าที่คุณกับลิลลี่ได้สำรวจไปทั่วโรงแรมตอนกลางคืนน่ะโอ้ใช่ค่ะเราสำรวจโรงแรมด้วยกันเรื่องประวัติของโรงแรมนี้แค่ ประวัติโรงแรมเนี่ยนะนี่คุณยังไม่ได้ยินข่าวมาเลยว่าครอบครัวของเจ้าของโรงแรมเนี่ยเต็มไปด้วยการฆาตกรรมโรงแรมเนี่ยมันมีผีสิงแล้วก็มีความลับอีกมากมาย แล้วทำไมคืนที่แล้วถึงสำรวจโรงแรมด้วยตัวเองล่ะแล้วลิลลี่อยู่ไหนโอ้ฉันกับลิลลี่ทะเลาะกันนิดหน่อยเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างอะเธอก็เลยอยู่ในห้องของเราโอเคครับขอบคุณครับคุณเกที่เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บหลักฐานที่ห้องก่อนนะโอเคค่ะขอให้โชคดีค่ะ หลังจากที่ได้ฟังเคที่พูดแล้วเนี่ยเธอบอกว่าเธอชอบแอบสำรวจโรงแรมกับลิลลี่ประมาณตอนกลางคืนซึ่งสาเหตุที่อยากสำรวจก็คืออยากรู้เรื่องประวัติของโรงแรมนี้และอันเบิร์ตก็ยืนยันให้ด้วยแล้วว่าสองคนเนี่ยเอาไปสำรวจจริงๆเพราะเขาเปิดดูกล้องวงจรปิดและว่าเคที่พูดความจริงแต่ก่อนที่ลิลลี่ตายเห็นบอกว่ามีเรื่องทะเลาะกันด้วยแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเคที่ก็เลยออกมาสำรวจคนเดียวซึ่งอันเบิร์ตก็เห็นเคที่ออกมาสำรวจคนเดียวส่วนลิลลี่ก็พักอยู่ในห้องนั่นแหละวันถัดมาก็พบว่าลิลลี่ตายแล้วซึ่งใครเป็นคนฆ่าลิลลี่นั้น ไม่รู้อะแต่อยากรู้ก็ต้องหาหลักฐานเพิ่ม ห้องนี้ใช่ไหม โอ้ ฮัลโหล เก้าอี้ล้มล้มได้ไง แล้วนี่อะไร evidence หลักฐานนี่ไงมันคืออะไรมันคือยาพาราแล้วก็มีคราบเลือดตรงนี้ เก้าอี้ร่วงตรงนี้ ชัดเลยชอบนั่งเก้าอี้สองขาแล้วก็ร่วงปุ้งหัวแตกตายจบ อ้าวโน้ตจมูก ปี 1945 สำนักข่าว Worldwide News ศพผู้ชาย2คนถูกพบอยู่ในชั้นใต้ดินของโรงแรมเมวาดาผู้บริหารโรงแรมพอฮอและภรรยาของเขาแมรี่ฮอถูกจับกุมเนื่องจากต้องสงสัยว่าเป็นคนฆาตกรรมที่พ่อแม่ของอันเบิร์ตเหรอแล้วที่นี่มีห้องใต้ดินด้วยอันเบิร์ตไปเห็นบอกเราเลยเปิดคอมได้ปะ เอาได้ด้วย อะไรอ่ะ2 ใน 4ถูกซ่อนอยู่ใกล้ๆคืออะไรวะของเหรออาลู ใช้กระจกบ้างอะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้มาอาบน้ำดีกว่าเรา ยืมใช้ห้องน้ำหน่อยคงไม่เป็นไร ไงหลักฐานวะเนี่ย ได้แล้วหน้าต่างมีหลักฐานไหม รูปภาพโง่ๆ อ้าวหลักฐานอ่ะโอ้โหหลักฐานยิงด้วยตู้ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ หลักฐานเอาละเราต้องไปรวมหลักฐานที่โต๊ะก่อน โอ้โอ้โอ้หายไปแล้ว <laughs> เอาว่าง อะไรอะ cutting button กระดุมเสื้อโอ้โหนึกว่ายาพาราอ้าวดาว item ที่ไม่รู้จักเหรอเอากูจะรู้ไหมเนี่ยม้วนคัมภีร์ โอ้โน้ตเก่าๆชิ้นส่วนที่ถูกซ่อนกระจัดกระจายไปทุกที่หาดวงดาวและพระจันทร์หาพระอาทิตย์และเมฆภายใต้สิ่งเหล่านั้นมีสมบัติซ่อนอยู่สรุปมีจริงๆใช่ไหมเนี่ยสมบัติเนี่ยสุดท้าย อาวุธที่ใช้ฆาตกรรมและเมื่อเรานำสิ่งเหล่านี้มารวมกันแล้วเนี่ยเราเจอเมฆอยู่ที่ห้องของผู้ตายซึ่งมันอยู่ในชักโครกและทำไมคนที่ฆ่าลิลลี่ถึงไม่โยนทิ้งไปจะไปฝังหรือเอาไปซ่อนก็ได้และทำไมต้องเอาไปซ่อนในส้วมด้วยฆาตกรน่าจะ IQ ติดลบ200 IQ แน่เลยหรือไม่ก็ต้องการใส่ร้ายใครสักคนที่อยู่ในห้องนั้นชิ้นต่อมากระดุมเสื้อเป็นกระดุมของเหยื่อหรือฆาตกรอันนี้ไม่รู้แต่ถ้าเป็นของฆาตกรเคที่ใส่เกาะอกไม่น่าจะมีหรอกรอเล่นคนนี้ยังไม่ได้ไปคุยด้วยเลยอะเสื้อแบบนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อันเบิร์ตเป็นเสื้อเชิ้ตมีกระดุมแน่นอนหลักฐานชิ้นต่อไปโน้ตเก่าๆอันหนึ่งเนื้อความในโน้ตน่าจะเป็นเหมือนลายแทงสมบัติแต่มาอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องของผู้ตายซึ่งก็น่าจะแปลว่าไม่เคที่ก็ลิลลี่รู้เรื่องสมบัติชิ้นสุดท้ายอะไรก็ไม่รู้แต่เหมือนรูปดาวนะซึ่งถ้าเราได้อ่านโน้ตตะกี้แล้วเนี่ยหาดวงดาวและพระจันทร์หาพระอาทิตย์และเมฆและนี้อาจจะเป็นดวงดาวที่เขาหมายถึงนั่นแปลว่าเราต้องหาอีก3อันนั่นก็แปลว่าเราต้องการหลักฐานมากกว่านี้ถึงจะรู้ว่าใครเป็นคนทำสวัสดีอันเบิร์ต ติงติงติงวันอันเปิดอุ๊บอิบเรื่องสมบัติเหรอ อุ้ย อะไรอ่ะ ก่อนประตู ซ่อมประตูให้เขาหน่อยอ่ะ เอ้าขายได้คุณอันเบิร์ดผมจะบอกว่าโรงแรมคุณกลางมากเลย
Bruh.
ลงบันไดแล้วก็โดนหลอก ปุ้ง อ้าวฮัลโหลคุณรอเรนใช่ป่ะ
โอ้สวัสดีแค่ฉันกำลังจะออกไปแล้วแค่
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสวัสดีคุณโรเรนคุณคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยของผมนะขอคุยด้วยเดี๋ยวได้ไหมครับ
โอ้แน่นอนแค่แต่ฉันรู้อะไรไม่ค่อยมากนะเคียฉันพักอยู่ที่ห้องตรงข้ามของพวกเด็กผู้หญิงเคีย
แล้วคุณลงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันก็ลงมาอ่านหนังสือเกี่ยวกับประวัติของโรงแรมนี้เคีย
แล้วคุณรู้อะไรเกี่ยวกับความลับของที่นี่บ้าง
ฉันไม่รู้ความลับอะไรของที่นี่เลยขอโทษด้วยแค่
โอเคงั้นคุณรู้อะไรเกี่ยวกับคุณสมิธบ้าง
ฉันคิดว่าเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นคนทำเธอย่องไปทั่วโรงแรมเลย
หมายถึงเคที่เหรอ
ฉันได้ยินมาว่าเด็กผู้หญิงสองคนนั่นมีเรื่องทะเลาะกันและหนึ่งในนั้นก็ตาย
น่าสนใจมากนี่คุณได้เจอคุณสมิธบ้างไหม
ฉันเจอลินนี่ครั้งหนึ่งเธอขโมยบางอย่างที่เป็นของฉัน
และเธอขโมยอะไรจากคุณน่ะ
อ๋อมันไม่สำคัญหรอกตอนนี้ฉันขอตัวนะฉันต้องไปหาอะไรบางอย่างก่อน
โอเคครับขอบคุณคุณรอเรน ผู้ตายไปขโมยอะไรเข้ามาล่ะเนี่ย <gasps> นี่มันก้อนเมฆ หาดวงดาวและพระจันทร์หาพระอาทิตย์และเมฆเจอเมฆแล้วเว้ย แค่นี้ก็เหลืออีกสองอะไรวะ อ๋อหนังสือตก อ่านหน่อยอะรายการไดอารี่อันที่37เราใช้เวลาทั้งวันเลยในการค้นหาสมบัติพวกมันพยายามจะหยุดพวกเราหนึ่งในพวกมันพยายามจะปกป้องสมบัติและอีกคนหนึ่งพยายามจะเอาสมบัติไปก่อนพวกเราฉันมองว่าเราจะเอาสมบัติมาได้นะ ใช้คำว่าเราเหรอมีมากกว่าหนึ่งคนเคที่กับลิลลี่หรือเปล่าโต๊ะมีอะไรเปล่าโอเคมีโน้ต จากนักสืบหมายเลข9ปี 1945 เราได้ตัดสินใจแล้วว่าเราจะปิดคดีนี้เจ้าของโรงแรมเมวาน่านั้นไม่พูดอะไรเลยเกี่ยวกับสมบัติทั้งคู่ยังคงมีความผิดฐานฆ่าชาย2คนและ2คนนั้นก็คือคนที่กำลังตามหาสมบัติของครอบครัวนี้อยู่ คดีนี้น่าจะเป็นคดีของพ่อแม่ของอันเบิร์ตนะเนี่ยและถึงว่าทำไมเขามาจ้างเราเพราะคดีนี้มันปิดไปนานแล้วเอาละตรงนี้มีอะไรล่ะเนี่ยพระจันทร์ก้อนเมฆนี่ก็ดาวพระอาทิตย์ หรือเรามีก้อนเมฆ โอ้ หาดวงดาวและพระจันทร์หาพระอาทิตย์และเมฆโอเคฮัลโหลอยู่ตรงนี้หรือเปล่าฮัลโหล ไม่มีเว้ยห้องนี้ โอ้เอาจริงดิตะกี้มันยังไม่มีนะโอเคสงสัยต้องไปไล่ดูทางเก่าๆแล้ว ฮ่าฮ่าพระจันทร์ ดาวพระอาทิตย์ เอาเปิด เฮ้ย ฮัลโหลเหมือนจะข้ามไปไม่ได้เนี่ยจะต้องไปหาแผ่นไม้แต่แถวโรงแรมนี่หน่อยก็แง่แหละมันข้ามไปไม่ได้แผ่นไม้เฮ้ยอาเบิร์ตตะกี้เห็นไหมประตูคุณเปิดเองอะแผ่นไม้ต้องอยู่ในนี้แน่เลย3 2 1เฮ้ยไม่ เราก็ไม่ได้ความจำดีด้วยแม่งเอ้ย เฮ้ย ผมแค่จะมาหาไม้1 2 3 4 1 2เฮ้ยไม่มีเฮ้ยไม่มีไม้มันต้องอยู่แถวนี้ ไม้ มา โอ้พระเจ้า ไหนที่สุด อ่ะเพื่อแผ่นไม้โง่ๆ แต่ก่อนจะไปเรามาลองวิเคราะห์กันก่อนดีกว่าตะกี้เท่าที่คุยกับรอเลนแล้วเนี่ยมันลิลลี่จะไปขโมยอะไรก็ไม่รู้จากรอเลนถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นคัมภีร์ลายแทงสมบัติไอหาดวงดาวและพระจันทร์นั่นน่ะเพราะตัวลิลลี่เองก็น่าจะรู้เรื่องสมบัติแล้วซึ่งคัมภีร์มันก็อยู่ในตู้เสื้อผ้าของลิลลี่ด้วยแล้วที่คุณรอเลนขอตัวไปหาอะไรบางอย่างเนี่ยไปหาคัมภีร์หรือเปล่า แล้วที่เคที่กับลิลลี่ชอบไปสำรวจประวัติของโรงแรมนี้ตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่าตั้งใจจะมาหาสมบัติตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำมันก็มีเงื่อนงำตั้งแต่แรกเลยแหละเอาละโดดดะ 1 2เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันน่าจะใกล้สมบัติมากขึ้นแล้วนะมึงรู้ได้ยังไง ตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นห้องใต้ดินที่เขาว่ากันประตูเปิด เฮ้ย มันเป็นแค่การหักเหของแสงโอ้เราต้องหาหลักฐานอีกเหรอนั่นมันชิ้นส่วนของเสื้อผ้าของลิลลี่นี่นะเธอต้องเคยลงมาก่อนแล้วแน่ๆเลยอ๋ออันเนี้ยนะเอาได้แล้ว1ชิ้นเสื้อผ้าของเหยื่อเอาละเหลืออีก2แล้วห้องตรงกลางไว้ทำอะไรเหมือนมันต้องทำอะไรสักอย่างกับมันก่อนมันถึงจะเปิด โอ้ยปืนนี่หว่าฮ่าไม่กลัวอะไรแล้วบนโลกนี้เอายิงไม่ได้โถ่เอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเป็นเหมือนเซฟแต่เราไม่รู้รหัสแล้วใต้ดินนี้ก็มีคลังอาวุธเพียบเลยโอ้โหแล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้หลักฐานเอ้ย dark hair what เส้นผมสีเข้มเหรอหรือว่าที่คาดผมเอ้าตะกี้ยังไม่เปิดเลยปริ้นไหมเอาดิ กระดาษเปล่า โอ้ โอ้แปะ เอ้าไม่สีขึ้นอ่ะสีชมพู1สีดำ2สีเหลือง3เอาละชมพู1ดำ2เหลือง3โอ้ โอ้แบบนี้คือได้แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วต้องไขปริศนาทั้งหมด3อย่าง
ห้องนี้ใครเจ๋ง
เฮ้ย เวนเฮ้ยเขาพีกแล้วเอ้าหลักฐานดีกว่าบ้าง โอ้โอ้2แล้วโอเคเรามาอ่านจมูกกันดีกว่า แผน 1หยุดทุกคนจากการตามหาสมบัติ 2หาทางว่าทำยังไงถึงจะได้สมบัติ 3ขโมยสมบัติแล้วออกจากเมืองนี้แผน basic basic จังเลยอันเบิร์ตไม่น่าจะขโมยสมบัติตัวเองนะเพราะเป็นของอันเบิร์ตอยู่แล้วเอาล่ะเรากลับมาที่ตรงนี้ไอ้พวกนี้เหมือนมีเลขโรมันอยู่ข้างบนต้องเปิดไฟป่ะ โอ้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 แล้วก็เปิดไอ้นี่เหรอเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยเปิดทั้งอันแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วไอ้สัญลักษณ์พวกนี้มันคืออะไรเนี่ย เลขโรมันเหรอแล้วตรงนี้ทำไมเป็นสีแดง โอ้มีสีแดงใช่ไหม อ่ะสองสีแดง สุ่มละกันหาไม่เจอเลยอะ เอ้าสุ่มแล้ว <laughs> ได้เฉยเลยเอาโอ้เปิดแล้วห้องสมบัติโอ้นี่ต้องเป็นสมบัติที่เขาตามหากันแน่เลยฉันต้องไปบอกอารูซีฟว่าฉันไปค้นพบอะไรมา ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะคุณนักสืบดิฉันหวังว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะเคียผมโดนผีหลอกดูเหมือนว่าคุณจะได้หลักฐานที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดเลยนะเคียดีมากเคียเอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาต้องใช้สมองนักสืบของคุณแล้วเคียคุณสามารถดูหลักฐานก่อนได้เคียแล้วก็เลือกคนที่คุณคิดว่าใช่เมื่อคุณคิดดีแล้วก็สามารถยืนข้างหน้าของผู้ต้องสงสัยได้เลยเคีย ถ้าเป็นคนดูจะตอบว่าอะไรล่ะเนี่ยไอ้นี่ดูอยู่เปล่าผมอยากรู้ว่าพวกคุณตอบใครกันบ้างอะลองคอมเมนต์ตอบมาสิ เอาละเรามาวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่า เคที่และลิลลี่ได้มาเช่าห้องอยู่ที่โรงแรมนี้ ทั้งสองคนนี้ชอบไปสำรวจโรงแรมตอนกลางคืน เพราะอยากรู้ประวัติของโรงแรมนี้ แต่ทั้งสองคนนี้น่าจะเจอความลับบางอย่างในโรงแรมนี้ นั่นก็คือสมบัตินั่นเอง และน่าจะไม่ใช่แค่คนสองคนนี้รู้ด้วย เพราะถ้าเราอ่านโน้ตทั้งหมดในปี 1945 ในเนื้อความโน้ตบอกว่ามันเป็นปีที่พ่อแม่ของอันเบิร์ตถูกจับในข้อหาฆาตกรรมชายสองคนที่จะมาขโมยสมบัติ และสำนักข่าวเวิลด์ไวด์นิวส์ก็เอาเรื่องนี้ไปทำข่าวด้วย พอข่าวออกไปปุ๊บคนก็เริ่มมาหาสมบัติกัน และถ้าใครโชคดีก็จะโดนผีหลอก และคดีของพ่อแม่ของอันเบิร์ตก็ไล่ปิดตัวลงไป กลับมาที่ปัจจุบันก่อน อย่างที่ผมบอกไปไม่ใช่แค่2คนนี้แน่ๆที่รู้เรื่องสมบัติ มันต้องมีคนอื่นอีก และคนนั้นคือคุณรอเรนดาวิส รอเรนพักอยู่ห้องตรงข้ามของทั้งสองคนนี้เลย ซึ่งถ้าเราถามคุณรอเรนว่าเคยเจอลิลลี่ไหม เธอก็จะบอกว่าลิลลี่ขโมยบางอย่างของเธอไป และคุณรอเรนก็ขอตัวเดินออกไปก่อน แรกของที่ลิลลี่น่าจะขโมยมาก็คือโน้ตอันนี้ไอหาดวงดาวและพระจันทร์หาพระอาทิตย์และก้อนเมฆอ่ะอันนั้นแหละและถ้าลิลลี่ได้โน้ตอันนั้นมาแล้วก็เธอก็จะสามารถลงไปชั้นใต้ดินที่มีสมบัติอยู่ได้ แล้วก็น่าจะลงไปแล้วด้วยเพราะเราเจอหลักฐานเป็นเศษผ้าของลิลลี่จนถึงวันเกิดเหตุลิลลี่และเคที่ทะเลาะกันอาจจะเป็นเรื่องสมบัติก็ได้นะเคที่ก็เลยออกมาสำรวจโรงแรมคนเดียวส่วนลิลลี่ก็พักอยู่ในห้องพักไปและเธอก็ได้ซ่อนโน้ตอันนั้นไว้ที่ตู้เสื้อผ้าและต่อมาลิลลี่ก็ถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องของเธอเองซึ่งคนที่ฆ่าลิลลี่ก็คือ คุณรอเรนดาวิสเพราะอะไรน่ะเหรอห้องพักของรอเรนอยู่ตรงข้ามกับลิลลี่เลยรอเรนน่าจะไปหาลิลลี่ถึงห้องเพราะลิลลี่ไปขโมยโน้ตของเธอมาและก็ฆ่าลิลลี่ในห้องนั้นเลยและจำได้ไหมว่าฆาตกรทำไมถึงไม่ซ่อนมีดไว้ที่อื่นทำไมต้องในส้วมด้วยเพราะว่าต้องการจะใส่ร้ายเคที่นั่นเองเพราะเคที่อยู่ห้องเดียวกับลิลลี่บวกกับเจออาวุธมีดที่ซ่อนอยู่ในห้องน้ำซึ่งคนอื่นก็ต้องสงสัยในตัวเคที่แน่นอนแต่ผมไม่ใช่นักสืบธรรมดาผมเลยไม่สนและทำไมลอเรนฆ่าลิลลี่แล้วถึงไม่หนีไปล่ะเรื่องนี้ผมก็มีคำตอบเพราะไม่มีโน้ตอันนั้นเลยไปเอาสมบัติไม่ได้เลยยังไม่หนีก็เลยเลือกวิธีที่จะใส่ร้ายเคที่แทนถ้าสมมติว่าเคที่โดนจับลอเรนก็จะสามารถหาสมบัติต่อไปได้
เอ้ยก็ได้ฉันทำเองเจ้าเด็กน้อยนั่นเข้าใกล้สมบัติขึ้นมาเรื่อยๆฉันต้องหยุดมันอัลเบิร์ตพยายามจะปกป้องสมบัติจากทุกคนเขาจะเป็นรายต่อไปของฉัน สักวันหนึ่งฉันจะกลับมาและสมบัตินั่นจะต้องเป็นของฉัน
อ้าวทำไมไม่ปฏิเสธอ่ะ
แกบอกหมดเปลือกเลยฉันจะปฏิเสธยังไง
ดีมากเลยแขกคุณนักสืบอันนี้ค่าเหนื่อยของคุณแค่150 บาทฮะได้บอกว่า300ขอบคุณที่ช่วยนะเคแล้วเจอกันใหม่เค ไอ้ยมาเตะกู โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับเราไปกันทั่ว โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแต่ก่อนจากกันไปเราก็ต้องมีคำถามก่อน และคำถามคือถ้าคุณต้องไปสืบคดีฆาตกรรมคุณจะทำอย่างไร นะโอเคและสำหรับวันนี้เกม Roblox Map Who Was It ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย